หลังจากที่ เอฟ ซี ได้ฟังน้องต้นข้าวร้องเพลง โดยเฉพาะเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวง ทำให้พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หายคิดถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงไปได้บ้างค่ะ แม่ก็ด้วยน้ำเสียงหวานๆปนเศร้าหน่อยๆ มีความกังวาน และชัดถ้อยชัดคำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งไทยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแววตาท่าทาง การแสดงออก การพูดคุยกับ เอฟ ซี หน้าเวที หรือการถ่ายทอดอารมณ์เพลง ก็ทำให้หลายๆคนนะคะ นึกถึงราชินีลูกทุ่ง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมากกว่า สามสิบสาม ปี อย่างแม่ผึ้งพุ่มพวง แต่ขอออกตัวไว้ก่อนว่าน้องต้นข้าวไม่ได้เลียนแบบแม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะ แต่ว่าการถ่ายทอดจิตวิญญาณของอารมณ์เพลงต่างหากค่ะ ซึ่งเป็นในแบบที่แม่ผึ้งพุ่มพวงเคยทำและน้องนะคะ ก็ทำมันออกมาได้ดี ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่เดินตามรอยแม่ผึ้งเลย ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรของแม่ผึ้ง อยากให้คนฟังทุกคนอย่าเปรียบเทียบกับบรมครูอย่างแม่ผึ้งเป็นอันขาด แต่ขอให้ทุกคนฟังด้วยการเปิดใจฟัง และก็ให้กำลังใจน้องให้ไปถึงฝั่งฝันค่ะ แม่ผึ้งนะคะ ก็เคยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในอดีต อย่างตอนที่เป็นเด็กๆนะคะ และตอนนี้น้องต้นข้าวเธอก็มีความใฝ่ฝันเหมือนกันค่ะ ว่าอยากจะร้องเพลงให้กับมิตรรักแฟนเพลงของเธอนะฟัง และเมื่อทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขกับบทเพลงของเธอ ว่าเธอน่ะร้องเพลงได้ดีร้องเพลงได้เพราะนั่นแหละค่ะ คือความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กน้อยคนนี้ และนะคะ เธอก็ฝึกฝนทุกวันเรียนรู้แต่ละบทเพลง มีการถ่ายทอดอารมณ์เพลงใช้จิตวิญญาณลงไปในเพลงนั้นๆ โดยเฉพาะนะคะ เพลงบรมครูอย่างของแม่ผึ้งพุ่มพวง ทำไมหลายๆคนพอฟังน้องต้นข้าวร้องเพลงของแม่ผึ้งแล้ว ทำให้คิดถึงแม่ผึ้ง ก็เพราะว่าน้องนะคะ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกไปได้ดีมากๆ เหมือนกับว่าเพลงของแม่ผึ้งนะคะ เหมือนแม่ผึ้งออกมาร้องเองเลย ทีนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ถึงทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกว่าคุณผึ้งพุ่มพวงมาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง น้องต้นข้าวนะคะ ชื่นชมชื่นชอบแม่ผึ้งเป็นศิลปินในดวงใจแบบ number one เลย จริงๆน้องมีศิลปินในดวงใจเยอะแยะมากมายค่ะ แต่คนที่เป็น เอ่อ The Winner ก็คือแม่ผึ้งพุ่มพวงนั่นเอง เพราะเชื่อว่าน้องร้องเพลงของแม่ผึ้งได้แบบเยอะมากๆ ซึ่งเพลงของแม่ผึ้งไม่แน่ใจว่ามีกี่เพลงเป็นเป็นร้อยเพลงใช่ไหมคะ และน้องต้นข้าวฟ้าเชื่อว่าน้องร้องได้หลายเพลงมากๆเลย เออใครที่แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแม่ผึ้งบ้างคะ แม่ผึ้งมีเอ่อเพลงทั้งหมดกี่เพลง แต่เพลงดังๆตั้งแต่ในอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน เราจะได้เห็นบนเวทีการแข่งขันเพลงลูกทุ่งเนี่ยเราจะได้ยินเพลงของแม่ผึ้งแน่นอนค่ะ จะมากจะน้อยแล้วแต่ว่าผู้เข้าแข่งขันมีความสามารถร้องเพลงของแม่ผึ้งออกมาได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าเพลงของแม่ผึ้งนะคะ ไม่ได้เป็นเพลงที่ร้องง่ายเลย บอกได้ว่าร้องยากหลายๆเพลงร้องยากมาก ถือว่าเป็นเพลงปราบเซียน ถ้าเกิดว่าใครนำเพลงของแม่ผึ้งไปร้องประกวดแล้วถ่ายทอดมันออกมาได้ดี มักจะได้คะแนนดีมากๆค่ะ และอย่างน้องต้นข้าวนะคะ ก็ชอบชื่นชอบในเพลงของแม่ผึ้งอยู่แล้ว เห็นไหม น้องจะนำเพลงของแม่ผึ้งมาร้องบ่อยมาก แต่อาจจะติดตรงที่ลิขสิทธิ์ก็เป็นได้ค่ะ ที่ทำให้แฟนๆหน้าเวทีนะคะ เวลาขอเพลงไปหลายคนขอเพลงของแม่ผึ้ง แต่น้องอาจจะไม่สามารถร้องบนเวทีได้หมด อาจจะติดด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ ผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ แต่ทีนี้นะคะ ทำไมอ่ะหลายๆคนถึง พอเวลาฟังน้องร้องเพลงของแม่ผึ้งบางคนน้ำตาไหลเลย มีใครเป็นบ้างหรือเปล่าที่เวลาคิดถึงแม่ผึ้งแล้วมาฟังเด็กตาดำๆคนนี้ร้องแล้วน้ำตาไหล นึกถึงภาพเก่าๆที่เคยเห็นแม่ผึ้งร้องนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดทันในยุคของแม่ผึ้ง ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีการคิดถึงภาพนั้นๆ และก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบแม่ผึ้งอ่ะมายืนให้กำลังใจน้องต้นข้าวอยู่บนเวที หรือไม่ก็เหมือนมายืนร้องคู่กันบนเวที ซึ่งอันนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆค่ะ เหมือนกับว่าแม่ผึ้งอ่ะมาให้ศีลให้พรน้องให้น้องประสบความสำเร็จ และก็ให้น้องเป็นที่รักของบรรดา เอฟ ซี ซึ่งน้องต้นข้าวก็ทำได้ดี และเห็นไหมคะว่าน้องต้นข้าวจะมี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และก็ยัง no limit เลยว่าจะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ แต่อย่างที่เราเห็นเห็นไหมคะ ไม่ว่าใครไปไลฟ์สดเวลาน้องกำลังทำการแสดงอยู่ จะมีแฟนๆนะคะ มี เอฟ ซี เข้าไปดูในไลฟ์สดกันอย่างถล่มทลายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆนะคะ ถ้าเกิดว่า YouTube ผลักดันช่องนั้นๆ ก็จะมีคนเข้าไปดูหลักร้อยหลักพันเลยทีเดียว ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าน้องต้นข้าวมีช่องของตัวเองด้วยนะคะอ่าอันนี้ประชาสัมพันธ์ก่อนเลย ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตาม ช่องของน้องต้นข้าว เดี๋ยวฟ้าจะลงไว้ในชุมชนทั้งสองช่องของฟ้าก็แล้วกัน ใครเป็น เอฟ ซี ช่องไหน และยังไม่เคยติดตามน้องต้นข้าว หรือว่าหาช่องไม่เจอก็ไปดูที่ชุมชนกันแล้วกันนะคะ แล้วพวกคุณก็กดเข้าไปตามลิงก์นั้นๆ ซึ่งน้องจะมี ลงคลิปอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ยังมีคลิปไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าคนติดตามแค่หลักหมื่นต้นๆเอง ซึ่งอยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าไปติดตามน้องด้วย และก็การที่จะชื่นชอบยูทูบเบอร์ช่องไหนพวกคุณก็เข้าไปติดตามเพิ่มด้วย แต่อยากให้เข้าไปติดตามน้องกันเยอะๆนะคะ ไปให้กำลังใจน้องกันที่ช่องหลักของน้องอะ ย้อนกลับมา ในเรื่องของอย่างที่น้องนะคะ ไม่ใช่แค่เพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงนะ ไม่ว่าน้องจะเอาเพลงอะไรมาร้องก็แล้วแต่ มักจะทำให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้าเกิดไม่รู้จักต้นฉบับก็จะวิ่งไปหาต้นฉบับกัน ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะ แต่เพราะว่าบางคนไม่รู้จักว่านั่นคือเพลงอะไร หรือบางคนอาจจะรู้จักแต่ลืมไปแล้วก็ได้ อาจจะคลับคล้ายคลับคลาต้นฉบับร้อง บางคนก็อยากจะไปฟังต้นฉบับด้วย ด้วยความคิดถึงอ่ะ หลายๆศิลปินค่ะคนที่อาจจะล่วงลับไปแล้ว หรือคนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ แต่เป็นเพลงที่แบบนานมามากแล้วอ่ะ และยิ่งไม่มีใครนำกลับมาร้อง หลายๆคนก็อาจจะลืมเลือน แต่เด็กคนนี้นะคะ ได้ปลุกเพลงเหล่านั้นให้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง นอกจากจะปลุกเพลงให้ฟื้นคืนชีพแล้วอ่ะ ยังปลุกนะคะ เอ่อ ศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก ให้เป็นที่รู้จักกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สุดยอดมากๆค่ะ นี่คือ power เล็กๆน้อยๆ จากเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่ง อายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเอง ย่าง สิบสาม ในไม่กี่วันนี้นะคะ น้องต้นข้าวสุปรียา ให้กำลังใจเด็กน้อยคนนี้เยอะๆค่ะ ให้น้องเดินไปตามความฝัน น้องจะไปไกลได้ถึงกับแม่ผึ้งราชินีลูกทุ่งหรือไม่ แต่ว่าณปัจจุบันน้องคือธิดาลูกทุ่งค่ะ ให้กำลังใจผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และก็นะคะ ให้กำลังใจน้องต้นข้าวไปด้วยกันนะคะ